0สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ Minecraft 1.3.2 ครับ ไม่รู้ว่ามันเป็นบั๊กของ Texture Pack หรือเปล่า เนี่ย ผมใช้ Texture Pack อันนี้ครับ Clean Craft เนี่ย แล้วก็เล่นไปเล่นมาก็เจอ HeroBrine ครับ เจอ 2-3 ตัวแล้วนะครับเนี่ย ผมไม่ได้เสกด้วยครับ ไม่มีmod HeroBrine ด้วยครับ เนี่ยไม่ได้เสกด้วย ไม่ใช่modด้วยครับ ไม่รู้ว่ามันเป็นบั๊กหรือเปล่า บั๊กของ Texture Pack นะครับ เนี่ยถ้าเกิดใครรู้ก็บอกนะครับ ดูดิ เนี่ย เอ้าทำไมแค่นี้ตายวะ ไอ้ควาย ตายง่ายยัง นั่นอีกตัวหนึ่งแล้วเอาไม่ใช่ มันเป็นซอมบี้หัวขาด ไหนวะ เนี่ยครับ มาครับ 1.3.2 จริงนะครับ ผมไม่ได้ใช้modด้วยนี่ครับ ดูไว้เลยครับ นี่ครับ นี่ครับ โอเคครับ